หลายคนไม่รู้นะครับว่านักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังจินตหราพูนลาภแต่งงานมาแล้วตั้งแต่อายุ 16 ปีนะครับจินตหราพูนลาภเปิดใจต่อหน้าสื่อครั้งแรกกรณีแอบแต่งงานมาแล้ว 18 ปี ยอมรับว่าใช้คำนำหน้านางมาตั้งแต่อายุ 16 เผยไม่ได้คิดปิดบัง แค่อยากให้แฟนเพลงสนใจเรื่องผลงานมากกว่า พร้อมกับโต้ข่าวนะครับที่ว่าทอดทิ้งบิดาขอบคุณแฟนเพลงที่ให้กำลังใจและก็เข้าใจดี ยืนยันไม่มีการเปิดตัวสามีกอบกิติ ส่วนเรื่องมีทายาทลูกทุ่งสาวขำกลบเกลื่อนก่อนชิ่งหนีกับนักข่าวนะครับหลังจากความลับแตกนะครับถูกเปิดโปงว่าแต่งงานมาแล้ว 18 ปีกับนายกอบกิติ กวีสุนทรกุล นักร้องลูกทุ่งหมอลำสาวเสียงพิณจินตหราพูนลาภเจ้าของผลงานชื่อดังนะครับก็คือเต่างอยก็เก็บตัวเงียบไม่ออกงานแล้วก็ไม่ชี้แจงใดๆกับผู้สื่อข่าวนะครับจนกระทั่งนะครับมีการรายงานข่าวนักร้องสาวนะครับได้ให้ข่าวนะครับโดยการบอกว่า พอจินได้มีโอกาสเจอกับพี่ๆสื่อมวลชนก็อยากจะยอมรับว่าจินเองแต่งงานตั้งแต่อายุ 16 ปีแล้วค่ะแต่ว่าตอนนั้นจินเองยังไม่มีใครรู้จักมากเหมือนทุกวันนี้ตอนนั้นก็คิดตามประสาเด็กๆเป็นอะไรที่วัยรุ่นพอมาถึงตอนนี้ก็ยอมรับทุกอย่างค่ะ ต่อข้อถามที่ว่าเหตุใดถึงได้ปกปิดสถานภาพตัวเองต่อสาธารณชนมานานถึง 18 ปี เรื่องนี้คุณจินตหราก็เปิดเผยว่าเหตุที่ไม่บอกใครเพราะอยากให้พี่น้องสนใจเรื่องงานเพลงมากกว่าชีวิตส่วนตัว ซึ่งแฟนเพลงที่สนิทจะรู้เรื่องนี้อยู่แล้วเมื่อไม่มีใครพูดถึงก็เลยกลายเป็นความเคยชินโดยคุณจินตหราก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าตอนนั้นจินเด็กจินอยู่กับพี่เขาเนี่ยไม่คิดว่าพี่น้องแฟนเพลงจะสนใจมากมายตามประสาที่อาจจะไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้และคิดว่าไม่ต้องการให้พี่น้องแฟนเพลงได้รู้ว่ามีครอบครัวหรือไม่มีเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวแต่โดยเจตนาแล้วไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังเป็นเหตุผลที่ว่าเราอยู่กับพี่น้องเพราะผลงานเพลงมากกว่าก็ไม่ได้อยากให้แฟนเพลงมารับรู้ว่าครอบครัวจินจะสุขหรือจะทุกข์อะไร อยากป้อนแต่สิ่งดีๆให้กับพี่น้องแฟนเพลง ส่วนใหญ่แฟนคลับที่ใกล้ชิดก็จะรู้ว่าจินมีแฟนแล้วและส่วนใหญ่พี่น้องที่ใกล้ชิดจะรู้ว่าจินเองก็ชินเพราะไม่มีใครพูดถึงเราเลยทำงานต่อไปเรื่อยๆ สำหรับกระแสข่าวที่ว่าลูกทุ่งสาวได้ทอดทิ้งบิดาบังเกิดเกล้าก็คืออุทัยจันเหลืองที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดโดยไม่เหลียวแลนั้น นักร้องลูกทุ่งสาวก็อ้ำอึ้งไปเล็กน้อยก่อนจะยืนยันว่าไม่เป็นความจริงพร้อมทั้งให้พี่สาวที่ยืนอยู่ข้างๆต่อหน้าสื่อช่วยยืนยันอีกแรงโดยพี่สาวก็บอกว่า ไม่หรอกค่ะ อันนี้พี่สาวก็ยืนยันได้ ไม่มีหรอกจินเองก็ยังไม่ได้ดูข่าว ในช่วงปีใหม่ก็มีการเลี้ยงฉลองกับครอบครัว ไปมาหาสู่ จินบอกตรงๆว่าจินเกิดขึ้นมาอาจจะห่างเหินกับพ่อนิดหนึ่ง เพราะจินใกล้ชิดคุณแม่มากกว่า ทำงานออกจากบ้านแต่ละครั้งก็มาตั้งแต่อายุ 13 ปี แม่ก็มาอยู่ด้วยไม่มีหรอกค่ะ ส่วนพี่สาวก็เพิ่มเติมว่ายืนยันได้ค่ะ 100% ไม่เคยมีปัญหากับพ่อ พี่ไหมช่วยน้องสาวเสริมอีกแรง ส่วนกระแสแฟนคลับที่มีต่อข่าวของจินตหรานั้น ลูกทุ่งสาวกล่าวว่า แฟนเพลงเข้าใจดีพร้อมให้กำลังใจบอกให้ตนสู้ๆ ทีแรกมีข่าวยอมรับว่ากลัวค่ะ เพราะว่าจินไม่เคยมีข่าวก็หนักอยู่สำหรับจิน เพราะที่ผ่านมาจินจะทำอะไรที่กุ๊กกิ๊กออกมาให้พี่น้องแฟนเพลงได้มีความสุข พอดีมีข่าวก็ดูหน้าค่อนข้างเครียด แต่ว่าแฟนเพลงก็ไม่ได้ว่าอะไรก็สบายใจขึ้น จินเองต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องแฟนเพลงทั่วประเทศที่เข้าใจว่าคนเราเกิดมาก็ต้องมีชีวิต มีครอบครัว แฟนเพลงก็บอกว่าสู้ๆ พอมีกำลังใจก็ทำให้เราคิดอยู่แต่คิดน้อยลงเครียดน้อยลง ก็ดีเหมือนกันนะ พี่น้องจะได้เข้าใจในตัวตนของเรา ต่อข้อถามว่าไหนๆก็เปิดเผยสถานะว่าไม่โสดแล้ว แบบนี้จะเปิดตัวสามีเลยไหม และก็จะปั๊มทายาทเลยหรือเปล่า เรื่องนี้ลูกทุ่งสาวหัวเราะก่อนเปิดเผยว่าชีวิตตนเป็นคนบ้านนอกคงไม่ต้องมาเปิดตัวอะไรให้คนรู้จัก ตนอยู่อย่างนี้ดีแล้วสบายใจ ใช้ชีวิตต่อไปเรื่อยๆ ส่วนเรื่องทายาทนักร้องสาวขำและก็อ้ำอึ้งไม่ขอตอบ จากนั้นก็ขอตัวผู้สื่อข่าวกลับทันทีนะครับ สนับสนุนเนื้อหาข่าวโดยสยามดารานะครับ